สวัสดีค่ะ
ขอเสนอ
เฉล ย
เแท้ตัว
ใจ ใกล้ตัว
รับชม
รับชมค่ะ
รับชมค่ะ
สมุนไพรมะตาด ต้นมะตาดจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณ 10-20 เมตร เป็นไม้ไม่ผลัดใบ ลักษณะต้นเป็นทรงเรือนยอด ทรงพุ่มกลม หรือรูปไข่ ใบมะตาดเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับถี่ออกเป็นช่อบริเวณปลายกิ่ง ลักษณะใบเป็น รูปใบหอกหรือ เป็นรูปไข่กลับ ใบมีความกว้างประมาณ 8-12 เซน และยาวประมาณ 25-30 เซน ปลายใบแหลมเป็นติ่งสั้น ส่วนโคนใบเรียบสอบแคบ และหม่น แผ่นใบหนา ใบเป็นคลื่นลอนตามเส้นแขนง ใบที่แยกขนานออกจากเส้นใบ ไปขอบใบ ขอบใบเป็นหยักและฟันเลื่อย มีหนามเล็กๆอยู่ที่ปลายสุดของเส้นแขนง ตรงขอบใบ ส่วนท้องใบจะเห็นเป็นเส้นแขนงและมีขนขึ้นประปราย ดอกมะตาด ดอกมีสีขาวนวลและมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ออกดอกเดี่ยวๆ บริเวณง่ามใบและกิ่งบริเวณใกล้ปลาย และเมื่อดอกมีขนาดเท่าผลมะนาว ก็จะบานออก และเมื่อดอกบานและได้รับ การผสมแล้ว กลีบเลี้ยงจะเริ่มห่อหุ้ม เข้ามาใหม่ จนมีลักษณะเป็นผลกลมๆ เมื่อเกาะอัดแน่นและเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นผลมะตาด ผลมะตาดหรือลูกมะตาด ผลเป็นผลเดี่ยวสด ลักษณะทรงกลมใหญ่อวบ ซึ่งเป็นกาบที่เกิดจาก กลีบเลี้ยงที่อัดกันแน่นและแข็ง มีความกว้างประมาณ 10-15 เซน ผลเมื่ออ่อนจะเป็นสีเขียว เมื่อแก่แล้วจะเป็นสีเหลืองเข้ม ผลมีกลิ่นเฉพาะตัว มีเมือกเหนียว และมีรสเปรี้ยวอมฝาด ในผลมีเมล็ดสีน้ำตาล และเมื่อแก่จัดเมล็ดจะมีสีน้ำตาลเข้ม ไปจนถึงเกือบดำ โดย ในหนึ่งผลจะมีเมล็ดอยู่เป็นจำนวนมาก สำหรับสรรพคุณของมะตาด ผลมีรสเปรี้ยวใช้เป็นยาแก้ปวดท้อง ช่วยในการขับถ่ายทำให้ขับถ่ายได้สะดวกขึ้น ทำให้ท้องไม่ผูกและเป็นยาบำรุงกำร่างกาย ผลสุกมีรสหวานอมเปรี้ยวใช้รับประทานเป็นยาเย็น ช่วยแก้อาการไอ ช่วยแก้ขับเสมหะ ส่วนใบเปลือกต้น มีรสฝาดใช้ต้มดื่มเป็นยาแก้ท้องเสีย โดยการใช้เปลือกนำมาต้มกับน้ำ ดื่ม ช่วยถอนพิษไข้ ระบายพิษไข้ ใช้เป็นยาสมานแผล ผลใบและเปลือกต้นใช้เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยแก้ลดไข้ และแก้ไข้ ส่วนเปลือกต้นนำมาเคี้ยวช่วยทำให้เหงือกและฟันกระชับแน่น ส่วนรากมะตาดใช้เป็นยาถอนพิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยครับ
ค่ะที่ติดตามชมค่ะ ติดตามชมอย่าลืมกดตามนะ บาย